สดีค่ะ ว่าจังไหนเนาะค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
มื้อนี้ว่าที่ให้หวยรัฐบาลไทย
อ๋อหวยรัฐบาลไทยเนาะค่ะเนาะ
มื้ออื่นยังเอาเล่า
ค่ะ
งวดที่แล้วนี่เนาะผมให้ไอ้29มันออก92 เน้นแล้วงวดที่แล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แต่ถือว่าถือไหมเนาะ
ค่ะ ถืออยู่อาจารย์
งั้นผู้ใดซื้อไปกลับก็ถือคนละ
ค่ะ
พร้อมเราไปเนี่ย
อันนี้เป็นหวยรัฐบาลไทยเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวเขียนก่อน
วันที่1 เดือน 7
อาจารย์พลายดำ รัฐบาลไทยวันที่1 เดือน 7 65ค่ะ
เด่น3
เด่น 3ค่ะ
รอง1
รอง1ค่ะ
ไอ้อันนี้บนนะครับเด้อ
ค่ะ อันนี้เป็นบนเนาะ
ครับ จับคู่38
จับคู่38ค่ะ
39 30
39ค่ะ 30ค่ะ
18 19 10
18 19 10ค่ะ
เน้น39กับ30แล้วก็18
เดี๋ยวนะคะปากกาแดง เน้น39
30
39 30และ18บอกค่ะ
ครับผม
ค่ะ
3 ตัว918
39 30และ18อันนี้คือจับคู่เน้นๆเนาะค่ะเนาะ
ครับครับ
ค่ะ
3ตัวให้918
9 1 8ค่ะ
463
4 6 3ค่ะ
เน้นที่918
9 1อ๋อเน้นๆเนี่ยคือ918เนาะค่ะเนาะ
ครับผมครับผม เม็ดเดียวฟันกระทักไปเลย
ค่ะ
เอาตอนนี้เป็นเลขล่างครับ
อันนี้เลขล่างบัดนี้
เลขล่างกับมีอยู่ตรงคูคือกัน
ค่ะ เด่นหยังค่ะ
เด่น9รอง0
เด่น9รอง0ค่ะ
98 99 90
98 99 90ค่ะ
08 09 00
08 09 00
กันไว้จักหน่อย57ครับไอ้51
กันไว้57กับ51
ไปกลับด้วยนะครับแฟนคลับ
อย่าลืมไปกลับ
นี่ก็มันก็มีเขาไม่หลุดเนาะแต่ว่านี่ผมก็มั่นใจอยู่โอ้ยสิบ่ล้านเปอร์เซ็นต์นี่วะ
ค่ะสำหรับงวดวันที่1กรกฎาคมพ.ศ. 2565เนาะค่ะอาจารย์
ครับผม
เป็นหวยรัฐบาลไทยนะคะท่านผู้ชมนะคะอาจารย์ไพร่ดำเพิ่นกะมีแนวทางมาฝากมาตอนพี่น้องนะคะงวดที่แล้วอาจารย์ให้ตัวใดก็ค่ะ
ไอ้29มันออก92ครับเน้นล่าง
ใช่ แมนค่ะพี่น้องตัวเลขของอาจารย์นะคะเน้นล่างเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ก็ถือว่าเขาได้พี่น้องเพราะว่าขันไปคืออาจารย์บอกว่าต้องกลับตลอดเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
ค่ะเมื่อนี้อาจารย์เพิ่นให้แนวทางมานะคะท่านผู้ชมเมื่อนี้วันที่26นะคะ
ครับ
26ก็ให้แนวทางรัฐบาลไทยวันที่1กรกฎาคม2565บนนี่เด่น3รอง1เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
สำหรับเลขจับคู่นะคะกสิมี38 39 30 18 19 10นะคะ3 ตัวมีอยู่2หางนะคะ9
ครับ
1 8 6 4 6 3ขอโทษค่ะ4 6 3เน้นๆคือ918จับคู่นี้เน้นก็คือ39 30และ18เนาะค่ะ
ครับผม
อ๋อค่ะอาจารย์เลขล่างนะคะเด่น9รอง0นะคะท่านผู้ชมเด่น9รอง0จับคู่98 99 90 08 09 00ตัวกันคือ57และ51พี่น้องอย่าลืมไปแล้วก็กลับนะคะทั้งบนและล่างคู่เน้นไหมอาจารย์
ครับ ครับ ฮะ
คู่เน้นล่างไหมเน้นล่าง
กูเล่นแล้วไม่ได้ดิ
เน้นตัวใดล่างล่างเพราะท่านใดๆเน้นเด้
98กับ90ครับกับ 0เน้นซ้ำหมด
98 90กับ
98 90และ08
08ค่ะ เน้น98 90 08เนาะค่ะเนาะ
ครับ
อย่าลืมไปกลับเด้อพี่น้องนะคะท่านผู้ชม
คือว่านั่นแหละ
งวดนี้ เป็นจะได้อาจารย์
มันใจว่ามัน ห่วยลายเยอะๆเป็นล้านหมดเลยบู๊ว่ามันสิถือคักกว่าไร
งวดนี้มันใจเป็นล้านเปอร์เซ็นต์พุ่นบ่
แม่น เฮ็ดจังได๋ก็มีแหละว่า9กับ0นี่มาลางแท้เลยล่ะ
ค่ะ 9กับ0นี่มาแน่นอนบ่
มาแท้แน่นอนดูลางความ
อ๋อเน้นอันที่เน้นๆนี่คือลางเนาะ
ครับ
ค่ะ เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามากับพิจารณาเบิ่งนะคะอาจารย์เพิ่นก็มั่นใจงวดที่แล้วเพิ่นให้29ล่างนะคะก็ออก92ล่างนะคะงวดนี้อาจารย์ยังมั่นใจเลขเก้าคือเก่าแม่นบ่อาจารย์
คือ ครับ
นะคะ พิจารณาไปเด้อพี่น้องนะคะ อย่าลืมไปกลับเนาะค่ะเนาะ
ครับครับครับ
ค่ะ
อันนี้ผมให้ขอคิดเด้อพี่น้องเอ้ยแฟนคลับแฟนช่อง
ค่ะ
ผมคำนวณได้จังไดผมก็ให้จังซั่น
ค่ะ
ว่ามักบ่มักตัวนั้นตัวนี้บอกให้ซื้อแล้วก็ไปกลับพร้อม
ค่ะ
ตามหลักแล้วมันเลขมันบ่มีผู้จักดอกครับคนหมุนอยู่บางกอกคนบอกอยู่กาฬสินธุ์
จ้ะ แม่นค่ะ
มันมีผิดมีถูกเนาะ
ค่ะ
อันนี้การเลข เล่าที่ผ่านไปนี่ขอโทษแฟนคลับหลายๆบ่เข้าเลยผมยอมรับว่าบ่เข้าแท้ๆบ่มีจักตัวถ้าบ่เข้ามันเป็นขนาดไหนเลขเล่าผม
กะบ่เป็นหยังดอกค่ะอาจารย์ก็เป็นธรรมดาแต่ว่าแฟนคลับอาจารย์ยังเหนียวแน่นอยู่เด้อ <laughs> แฟนคลับยังเหนียวแน่นอยู่ยังติดตามแฟนคลับเขาเจ้าเข้าใจเด้อค่ะอาจารย์
ครับขอบคุณเลย ครับ
บ่มีไผเฮ็ดเลขแบบโอ้ยได้เข้าตลอดดอก
แม่นมีสิทธิ์
เนาะค่ะเนาะ
ก่อนสิซื้อก็พิจารณาเบิ่งว่ามันสมควรพอซื้อก็ยังซื้อ
ค่ะ
คือผมให้เป็นแนวทางเป็นข้อคิดซื่อๆ
ค่ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะค่ะอาจารย์
แม่นครับ
นะคะแม่นความอาจารย์เจ๊ตังก็อยากเว้าคืออาจารย์นั่นล่ะ ถือใจคักชอบก็จัดขัดก็ผ่านพี่น้องอันนี้ต้องเป็นแนวทางเด้ อันผู้ให้ก็มีแบบว่าจิตใจที่แบบว่าอยากแบ่งปัน
เป็นแนว
ผู้รับมาคือเจ๊ตังนี่ก็คืออยากแบ่งปัน FC คือกันนะคะ เพราะฉะนั้นพี่น้องถูกผิดจังใดก็อย่าว่า
อยากจะติดด้วย เงินบ่เก็บตังค์ผู้ อยากไปถือสู้รักเลขกัน แต่ว่ามันก็เป็นไปบ่ได้บางครั้ง
อาจารย์
มันเลข
ถ้าแม่นเฮาเฮ็ดให้เขาถือคู่งวดเฮาสิอันตรายอยู่บ่
บ่อันตรายหรอก เหมือนตะไลน้ำหยังเนาะ
เนาะบางคนว่าโอ้ยถูกซุงวดเดี๋ยวเขาก็มาจัดว่าซั่น โอ้ยก็บ่ว่าล่ะเนาะอาจารย์เนาะ
คนหมุนอยู่บางกอกคนบอกอยู่กาฬสินธุ์นะครับเด้อพิจารณาเบิ่งก่อนที่ซื้อที่ใช้ก่อนที่เอาไปเป็นแนวทางกับเบิ่งซะก่อนมามักก่อน
ค่ะ อาจารย์ถามแหน่
ถ้า
ตัวเลขที่อาจารย์เฮ็ดมาละมาดนมานานแล้วแม่นบ่ค่ะ
ครับผม ครับ
ตัวเลขที่มันเดินดีที่สุดคือเลขล่างหรือเลขบนคะ
มัน อันนี้มันเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยครับ
เพราะฉะนั้นคือเน้นไปกลับแม่นบ่คะอาจารย์
ถ้า มันขยันที่สุดนี่ก็คือ ล่างล่ะขยันกว่าหมู่เลยล่ะ
แสดงว่าล่างนี่สิเดินดีที่สุด
เออ
บางคนก็อาจจะว่าเลขหลายเนาะอาจารย์เนาะแต่ว่าให้คันเอาคันผู้ใดทุนหน่อยก็จกเอาเนาะค่ะเนาะ
ครับ แต่ละปีนี่เลขที่บ่เดินคือกันเด้
ค่ะ
ผมเบิ่งตั้งแต่60พุ่นพ.ศ.
ค่ะ
60
ค่ะ
แต่ละปีนี่เดินบ่คือกันแต่ว่าถือแต่ว่าก็ถือข้างบางปี
ค่ะ
บางถือดู
ค่ะ
คือมันให้ มันเดินบ่คือกันเลขแต่ละงวด
ค่ะ
คือจังเลขเล่าเนี่ยผมเอาสูตรสุดท้ายตัวเองผมก็ว่ามันใช้ได้
ค่ะ
บัดวันนึงมันสักก็เข้าซะ
อืม
มันก็มีผิดมีถูกได้คือว่าล่ะครับ
ค่ะ
คอยพิจารณาเบิ่งว่าเฮาสมควรสิเล่นหรือบ่เล่นก็ อันนี้มันก็เป็นเงินของแฟนคลับแฟนช่องเนาะ
ค่ะ
ถ้านั่นก็คอย กดติดตามเลยครับกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์ให้แน่
ค่ะ
เทียบแนวทาง
กะเทื่อโชคดีจั่งใดก็จั่งว่ากันพี่น้องมันก็เป็นธรรมดานะคะช่วงนี้ก็ตัวเลขอาจารย์ก็เฮาก็เพิ่งติดตามจริงๆอะตอนที่เฮาบ่ติดตามตัวเลขมันเข้ามาเดินดีมาตลอด ก็พอดีช่วงมาลงคลิปมันก็ธรรมดามันก็มีหลุดแน่นอนอาจารย์เนาะ
ครับ
แต่ว่าจั่งใดแอดเจ๊ตังก็ขอบคุณหลายๆเด้ออาจารย์ที่มีน้ำใจนะคะมาแบ่งปันให้กับแฟนคลับแฟนช่องเนาะค่ะ
มันก็ ครับผม
เจ๊ตังก็สิได้มีทางเลือกให้กับแฟนคลับแฟนช่องเป็นอีกทางหนึ่งเนาะ ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะอาจารย์เดี๋ยวจังใดสิขอรบกวนใหม่
ครับผม
ค่ะมื้ออื่นขอตอนเช้าๆเนาะ
เล่าบ่
ลาวค่ะ
เดี๋ยวสิเฮ็ดให้มื้อแลงนี่ล่ะ
เฮ็ดให้มื้อแลงค่ะโทรมาตอนเช้าเดี๋ยวสิได้ตื่นท่าแต่เช้า
ครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอให้โชคดีทุกๆคนนะแฟนคลับแฟนช่อง
สาธุค่ะ
รวยยกช่องเลยครับ
ให้รวยยกเพจยกช่องเด้อพี่น้องนะคะ
มัน ที่เองรวยยกช่องไปเลย
ค่ะ
ผมก็มั่นใจของผมอยู่ด้วยกันละผมเป็นผู้เฮ็ด